สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะฮะ ก็คือเป็นวันที่ สามสิบ พฤษภานะครับ ถ่ายช่วงเช้านะฮะ ประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะฮะ ก็คืออยู่กับลีกวนยูนะครับ ไม้เลื้อยไม้เส้นนะครับ ไม้เลื้อยไม้เส้นนะครับ ลีกวนยูนะฮะ เป็นพืชบังแดดนะครับ เป็นพืชเลื้อย เขาจะเลื้อยลงนะฮะทุกคน เนี่ย เขาจะเลื้อยลงเป็นแบบเส้นเป็นเส้นสวยเลยนะครับ ถ้าช่วงไหนที่มันขาดนะครับ มันก็จะแตกออกแบบนี้นะฮะ ถ้าช่วงไหนที่มันขาดนะครับ มันก็จะแตกออกมานะ อืม แตกออกแบบนี้ ตอนนี้มีคนออเดอร์ไปก็รอนิดนึงนะครับ สำหรับลีกวนยูนะครับ มีคนคนออเดอร์มาก็รอนิดนึงนะครับ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นเกรวิลเลียสายพันธุ์ไหนไม่รู้นะฮะ เกรวิลเลียเนี่ยสายพันธุ์เขาจะเยอะเหมือน เหมือนเอ่อ เลเลเลม่อนคาเวียร์โอ้โหมีสักห้าหกสายพันธุ์เกรวิลเลียเนี่ยก็เหมือนกันนะฮะ นี่คือเป็นเกรวิลเลีย เกรวิลเลียมันจะมีลิลลี่ป๊อปมีฮันนี่จีน อะไรอีกต่างๆนะครับผมก็จำไม่ได้นะครับ นี่นะฮะเป็นดอกของเกวิลเลียนะครับ ส่วนทางโน้นก็กำลังจะบานนะครับเป็นดอกตูมอยู่นะฮะ อืม นี่คือ อ่านี่คือ บานแล้วก็ร่วงไปแล้วนะครับ เอ๊ะนี่เม็ดมันหรือเปล่าวะ เม็ดมันไหม เม็ดมันไหมทุกคน เม็ดมันหรือเปล่า นี่ครับนะครับเขาก็จะเลื้อยลงมาแบบนี้นะครับ ลีกวนยู เมื่อวานนี้ได้มาใหม่ครับทุกคนนี่เลยนะครับได้มาใหม่ ก็คือไม่ต้องบอกก็รู้นะว่าเป็นไม้ด่างแน่นอนนะครับแต่ไม้ด่างไม้ด่างอะไร ก็คือเป็นฝรั่งด่างนะครับทุกคนดูฝรั่งด่าง นี่นะครับเป็นฝรั่งด่างนะฮะ อยากชิมดูสักลูกหนึ่งเนาะ แต่เดี๋ยวให้มันโตๆกว่านี้ก่อนนะฮะ เป็นฝรั่งด่างนะครับต้นนี้ได้มาเมื่อวานยังไม่ได้เก็บเข้าที่เข้าทางยังไม่ได้ไอ้นี่เลยนะฮะ เป็นฝรั่งด่างและอีกสองต้นที่เหลือที่ได้มานะครับก็คือจะมีฝรั่งพุทรานะครับ นี่เลยนะครับเป็นฝรั่งพุทรา ใบของเขาก็คือจะออกมาในลักษณะอย่างนี้นะครับ ใบของเขาจะออกมาในลักษณะอย่างนี้เลยนะฮะ นี่คือดอก นะครับดอกตุมๆของเขานะฮะ แล้วลูกของเขาเนี่ยพอเขาติดเนี่ยเขาก็จะออกมาเหมือนเป็น เป็นฝรั่งเลยนะทุกคนเนี่ย เป็นฝรั่งเลยนะครับ ลูกจะออกมาเป็นฝรั่ง เนี่ย นะครับ ลูกเล็กๆเนี่ยนะฮะ จะออกมาเป็นฝรั่งเลย นะครับ แต่ลูกเขาจะประมาณเท่ากับพุทราน้ำนมอ่ะทุกคน แสงเคยเห็นไหมเนี่ย
เคยเห็น
ฝรั่งพุทรา
พันธุ์ใหม่
ฝรั่งพุทราแล้วก็ตัวนั้นน่ะเป็นฝรั่งด่าง เออ ดูมันจะเหมือนใบมันจะเหมือนพุทราใบมันจะเหมือนเหมือนฝรั่งมันผสมพันธุ์พันธุ์มันผสมกันอ่ะเป็นหยิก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 อ่ะ นู่นอีกต้นหนึ่งนะฮะ อีกต้นหนึ่ง ก็ธรรมชาติก็สร้างสรรค์ขึ้นมานะครับ นี่คือดอกเขานะครับ ดอกเขาก็คือจะเป็นเหมือนดอกฝรั่งเลยทุกคน ดอกเขาจะเป็นเหมือนดอกฝรั่งเลย นะฮะ นี้ ครับ ตอนนี้ก็กำลังตัดกิ่งตัดกิ่ง นะครับสักทองลงอยู่นะฮะ นี่อีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้จะสวยนะครับ ตัวนั้นมันจะชอบเลื้อยแต่ต้นนี้จะสวยนะครับ นะฮะเนี่ย เนี่ยกำลังตัดแต่งกิ่งใบไม้อยู่ครับ พี่สาวกำลังทำกับคนงาน เลม่อนโอ้โห มดขึ้นหรือเปล่ามด อืมมดก็อยากกินของเปรี้ยวว่ะ นะฮะ ได้มาสองต้นเมื่อวานนะครับเดี๋ยวจะพากันเดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะครับ แต่ผมชอบสนเลื้อยต้นนี้มันเลื้อยแบบ เลื้อยสวยมากเลย สนเลื้อยต้นนี้ไม่ใช่ไม่ใช่สนเลื้อยแคระนะครับเป็นสนเลื้อยธรรมดา เขาจะปลูกมันจะเลื้อยนะครับ เป็นสนเลื้อยมันจะไม่ไม่ขึ้นทรงตรงเหมือนสนเลม่อนนะครับก็คือสนเลม่อนเดี๋ยวรูปดูความหอม หอมทุกคน หอมเหมือนเลม่อนหอมเหมือนกลิ่นตะไคร้หอมอ่ะกันยุงได้นะครับสวนเลม่อนนะฮะ กันยุงได้นะครับสวนเลม่อน อืม นี่เราก็จะเดินลงทางนี้ เชื่อว่าทุกคนเห็น ไอ้นั่นแล้วอ่ะ เห็น อ่า เลม่อนต้นนั้น เดี๋ยวจะเบื่อซะก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูอย่างอื่นนะครับ เนี่ยเลม่อนพระเอกของเรา นะครับ ทุกคนเคยเคยเห็นไก่ฟ้าพญาลอไหม คนที่ทำมาค้าขาย ผมแนะนำเลยนะครับว่าไม่ควรพลาดนะครับที่จะปลูกเขานะฮะ นี่เป็นเครือไก่ฟ้าพญาลอ เนี่ยเริ่มออกแล้ว เขาตัดมันทิ้ง เนี่ยครับ เริ่มออกแล้วนะฮะ เวลาเขาออกออกดอกเนี่ย เขาจะมีโชคมีลาภนะครับ นี่คือใบเขานะฮะ ไก่ฟ้าพญาลอ ดอกของเขาเนี่ยจะเป็นเหมือนลูกไก่นะครับ ลูกไก่ลูกนกประมาณนั้นนะครับ คือไก่ฟ้าพญาลอเนี่ยเป็นไม้มงคลนะฮะ ปลูกยากนะครับ เชื่อว่าคนที่ คนที่ คนที่ปลูกแล้วมันขึ้นแล้วเจริญเติบโตเป็นคนที่แบบมีบุญญาธิการ มีบุญวาสนานะครับ เออ มากน้อยอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะฮะ นี่คือเครือของเขานะครับ เขากำลังจะโต เขาขึ้นในต้นนี้นะฮะ ต้นขึ้นในต้นซิลเวอร์ นะฮะ โดยเฉพาะถ้ามันยิ่งออกดอกออกลูกเนี่ยนะ ที่เป็นฝักเนี่ย โอ้โห จะถือว่าแบบมีโชคมีลาภเลยนะครับ นี่คือไก่ฟ้าพญาลอนะครับ ไม้มงคลนะครับทุกคน ใบเขาจะเป็นแบบนี้นะฮะ อ่า ลุ้นลำไยทุกวันนะครับ มาเดินลุ้นลำไยนะครับ เนี่ย เนี่ยตัว ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยก็คือมันจะชอบมาไล่กัดลูกสาวผม ตัวเนี้ยเป็นแมวของพี่สาวนะครับ อืม นี่คืออีพีพูนะครับ อีพีพูก็จะขายทั้งแบบนี้เลยนะครับ จะขายทั้งแบบนี้เลย คือจะ อ่า ขายเป็นฟอร์มแบบนี้เลยนะครับ ราคาก็ว่ากันไปนะครับ ตามเรื่องตามราวนะครับ อีพีพูใบฉีกนะครับ ต้นนั้นก็เยอะนะฮะ ก็จะทำให้มันเป็นฟอร์มแบบนี้ขึ้นสูงๆนะครับ ทำให้มันเป็นฟอร์มเลื้อยตาม แล้วก็ยกไปยกขายให้ทั้งไม้ทั้งต้นไปเลยนะครับ อีพีพูใบฉีกนะครับ ต้นเนี้ยทุกคนคิดว่ามันเป็นเหมือนพู่กันไหม เหมือนพู่กันเอาพู่กันมาวาดอะ มาตวัดตวัดวาดอะ อืม เดี๋ยวคลิปนี้เราก็จะปิดท้ายกันด้วยม่านสายใต้ สายม่านใต้นะทุกคน ที่เขาชื่อสายม่านใต้เนี่ย เนี่ย เนี่ย เขาจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยฮะ นี่คือต้นเล็กนะครับ ถ้าฟอร์มนี้ราคาก็แบบเอาเรื่องอยู่นะครับ ถ้าฟอร์มนี้ราคาก็เอาเรื่องอยู่นะครับ เนี่ย สายม่านใต้ โดยเฉพาะถ้าเป็นแบบยิ่งฟอร์มนี้นะครับ นี่คือนางเอกเลย พระเอกคือต้นเลม่อน ส่วนตัวนี้คือนางเอกนะครับ นี่คือสายม่านใต้นะครับ ฟอร์มใหญ่นะครับ สายม่านใต้ สายม่านใต้จะมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ชายผ้าสีดานะครับ ทำไมถึงเรียกชายผ้าสีดานะฮะ ก็เนี่ยดู เหมือนชายผ้านะฮะ เหมือนชายผ้าเป็นริ้วเป็นริ้วนะครับ ธรรมชาติเขาสรรสร้างมานะครับ นี่คือชายผ้าสีดานะครับ นะฮะ เราก็จะปิดท้ายกันคลิปนี้ด้วยชายผ้าสีดานี้แหละครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปสวยๆงามๆธรรมชาติบรรยากาศดีๆให้ดูนะครับ ร่วมมาชมกันนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ กดติดตามหน่อยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ